สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรากันอีกครั้งแล้วนะคะ วง Hidden Track จากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยค่ะ ก็พวกเราเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้เข้าร่วมในรายการนี้จนมาเข้ารอบชิงในวันนี้นะคะ ก็พวกเราซ้อมกันตั้งใจซ้อมนะคะ เพื่อมาโชว์ให้ทุกๆคนได้ดูในวันนี้ค่ะสำหรับบทเพลงแรกนะคะ มีชื่อว่าเมื่อคืนของพี่ๆศิลปินวง Season 5 ค่ะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อยากเป็นคนที่รับความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหม แค่รับฟังให้เข้าใจ อย่าหลบกันไปแบบนี้โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้น ให้ฉันได้ทำให้เธอหายดีเรื่องเมื่อคืนที่เรามี มันเป็นเพราะว่ารักเธอ เรื่องเมื่อคืนที่มันเกิด ต้องขอโทษอีกครั้งที่พลั้งพลาดไป ดูเหมือนฉันไม่ได้ตั้
ใจ แท้ที่จริงที่มันเกิด มันเป็นความต้องการลึกๆข้างใน ที่ไม่ยังไม่ยอมห้ามใจ อภัยกันได้ไหม อะไรที่ได้ทำกันเลยอยากเป็นคนที่รับความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลจะได้ไหมแค่รับฟังให้เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้ โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้นให้ฉันได้ทำให้เธอหายดีรักมาคืนที่เรามี มันเป็นเพราะว่ารักเธอ เมื่อน้ำมันที่ใกล้ไฟ เพื่อที่ใจที่คนสองคนเลอไป ปล่อยหัวใจให้เหนือเหตุผล อภัยกันได้ไหม อะไรที่ได้ทำกันเลยอยากเป็นคนที่รับความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลจะได้ไหมแค่รับฟังให้เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้ โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้นให้ฉันได้ทำให้เธอหายดีรักมาคืนที่เรามี มันเป็นเพราะว่ารักเธอ No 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 no. อภัยกันได้ไหม อะไรที่ได้ทำกัน อยากเป็นคนที่รับความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหมแค่รับฟังให้เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้นให้ฉันได้ทำให้เธอหายดีเพราะเมื่อคืนที่เรามี มันเป็นเพราะว่ารัก อยากเป็นคนที่รักความผิดที่ทำไว้ ให้ฉันดูแลเธอได้ไหมแค่รับฟังก็เข้าใจ อย่าหลอกกันไปแบบนี้ โปรดกลับมาให้ฉันได้บอกคำคำนั้นให้ฉันได้ทำให้เธอหายดีเพราะเมื่อคืนที่เรามี มันเป็นเพราะว่ารัก เธอ ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมถึงไปไม่ลาสักคำ เปิดประตูไม่รู้จักตอนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งงอนยิ่งไล่ยิ่งรีบยิ่งรีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่ทัน เจ้าชอบมาลีเดินอย่างนี้เจ้านอนไม่หลับอีกนานก็ย้อนไม่กลับคงตามต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอบมาลีดึกยิ่งยังยิ่งมากันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าสิ่งที่ใครก็รอฉันที จะหลับจะนอนก็ได้คิดถึงเธอไม่ห่างตอนแสงให้มันสว่างสลืมสลือกันโลสเล ยิ่งดึกยิ่งนอนยิ่งรอยิ่งไล่ยิ่งโงเลยเฮ ได้ยินเสียงคนบนเปลไม่มีวี่แววว่าใครจะมา คนกฤษโซโล่ ถึงโชมาลีดึกดื่นอย่างนี้เจ้านอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับคนตาต่อตากับใครต่อใคร ถึงโชมาลีดึกยิ่งแย่ยิ่งไปกันใหญ่แต่คงไม่รู้อะไรว่าจะให้ใครไปรอทุกที ถึงโชมาลีดึกดื่นป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจึงนอนก็นอนไม่หลับคนตาต่อตากับใครต่อใคร ถึงโชมาลีดึกยิ่งแย่ยิ่งไปกันใหญ่แต่คงไม่รู้อะไรว่าจะให้ใครไปรอทุกที ขอบคุณค่ะ